เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมทำไมตลาดทองคำช่วง U S Session มันถึงได้ผันผวนสุดๆ ไปเลย วันนี้แหละเราจะมาแงะตำราที่พวกผู้เล่นสถาบันเขาใช้กัน มาเจาะลึกทุกกลไกเบื้องหลัง แล้วหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจ็บกันมาบ้างใช่ไหมครับ จังหวะแบบกราฟทองพุ่งปรี๊ขึ้นไปเลย เราก็รีบโดดเข้าไปซื้อปั๊บ แล้วเป็นไง แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ มันดิ่งกลับลงมาอย่างกับตกเหว เฮ้ยทำไมเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยจังเลย โอเค ก่อนอื่นเลยนะ ถ้าอยากจะเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราต้องปรับมุมมองกันใหม่หมดเลย เลิกมองตลาดเป็นแค่กราฟแท่งเทียนไปก่อน แต่ให้ลองนึกภาพตามนะครับว่า มันคือสนามรบ ใช่ครับ สนามรบเลย ที่มีกฎลับๆ ที่เรามองไม่เห็น แล้วก็มีคู่ต่อสู้ตัวฉกาจรอเราอยู่ด้วย และคู่ต่อสู้ที่ว่าเนี่ย ในวงการเขาเรียกกันว่าเจ้าตลาดหรือ Market Maker ครับ แล้วจะบอกอะไรให้นะครับ พวกนี้เขามีแผนการเล่นที่ค่อนข้างจะซ้ำๆเดิมๆเลยแหละ เป็น pattern สาม ขั้นตอนที่ทำวนไปทุกวันเลย แผนของพวกเขานี่มันดำเนินไปตลอดทั้งวันเลยนะครับ เริ่มจากช่วงเอเชีย ก็จะเงียบๆหน่อย เหมือนนักล่าที่กำลังค่อยๆ สะสมของซุ่มรอเหยื่อ พอมาช่วงยุโรป ก็จะเริ่มสร้างกับดักแล้วครับ สร้างสถานการณ์หลอกล่อให้เราเข้าไปติดกับ และสุดท้ายก็คือการปิด job ลงมือจริงในช่วง U S Session ซึ่งก็คือช่วงที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้แหละครับ เอาล่ะ ทีนี้ที่มันน่าสนใจสุดๆเลยก็คือ แล้วเขาใช้วิธีไหนล่ะในการลงมือ มันมีกับดักหลักๆ อยู่ สาม แบบครับ ที่เขาใช้ซ้ำไปซ้ำมาย้ำว่าซ้ำไปซ้ำมาเลย มาดูกับดักแรกกันเลย อันนี้เจอบ่อยมากๆ เขาเรียกว่า fake breakout หรือการ break หลอกนั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือ การหลอกให้ราคามันพุ่งทะลุแนวสำคัญสำคัญออกไป ซึ่งไอ้กับดักเนี้ยมันออกแบบมาเพื่อเล่นกับจุดอ่อนที่สุดของรายย่อยเลย นั่นก็คืออะไรครับ ความกลัวที่จะตกรถ หรือ FOMO ไงล่ะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ก่อนที่ตลาด U S จะเปิดเนี่ย ราคามันจะวิ่งนิ่ง ๆ อยู่ในกรอบแคบ ๆ เหมือนไม่มีอะไร แต่นี่แหละครับ คือความสงบก่อนพายุของจริง มันคือการปูทาง การเซตฉาก เพื่อเตรียมวางกับดักนั่นเอง และพอตลาด U S เปิดเปรี้ยง เท่านั้นแหละ ราคามันจะถูกกระชากขึ้นไปอย่างแรงเลย ทะลุแนวต้านไปเลย จังหวะนี้แหละครับที่ทำให้นักเทรดส่วนใหญ่คิดว่า เฮ้ย เทรนด์ขาขึ้นมาแล้วจริง ๆ แล้วก็รีบกระโดดเข้าซื้อตามกันให้วุ่นเลย แต่แต่แล้วมันไม่เป็นอย่างที่คิดสิครับ แค่พริบตาเดียวจริง ๆ ราคามันกลับตัวแล้วทิ้งดิ่งลงมาแบบไม่ทันให้ตั้งตัวเลย ไอ้การพุ่งขึ้นไปทีแรกน่ะ มันเป็นแค่การหลอกครับ เพื่อล่อให้คนมาซื้อ พอได้ออเดอร์ซื้อเยอะๆแล้ว เขาก็ทุบสวนลงมาในทิศทางที่เขาต้องการจริง ๆ ใครที่เข้าไปซื้อตอนแรกก็คือติดกับเต็มๆเลยครับ มาถึงกับดักที่ สอง กันบ้าง อันนี้เป้าหมายชัดเจนมาก คือพุ่งเป้าไปที่จุดตัดขาดทุน หรือ stop loss ที่นักเทรดตั้งเอาไว้ เพื่อป้องกันความเสี่ยงนั่นแหละครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเจ้าตลาดเนี่ยเขาเห็นนะครับว่า stop loss ของรายย่อยมันไปกองกันอยู่ตรงไหนเยอะๆ แล้วโซนพวกนั้นแหละครับ คือเป้าหมายชั้นดีของเขาเลย เขาจะจงใจลากราคาไปกิน stop loss ตรงนั้นให้หมด พอ stop loss ทำงานปุ๊บ เขาก็จะดันราคากลับไปทางเดิมที่เขาอยากให้ไป ง่ายๆ แค่นั้นเลย และกับดักสุดท้าย อันที่ สาม อันนี้แสบมากครับ คือการใช้ความโกลาหล ความบ้าคลั่งของช่วงที่มีการประกาศข่าวเศรษฐกิจสำคัญสำคัญ มาเป็นอาวุธ จำประโยคนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ ปฏิกิริยาแรกตอนข่าวออกแทบจะเป็นกับดักเสมอ ลองนึกภาพตามนะครับ ข่าวออกปุ๊บ ราคาพุ่งขึ้นไป สองร้อย จุดในเวลาไม่ถึงวินาที แต่พอผ่านไปแค่ สาม วินาที มันทิ้งดิ่งกลับลงมา สามร้อย จุด เห็นไหมครับ การเคลื่อนไหวของจริงเนี่ยมันมักจะมาทีหลัง เพื่อเก็บกินคนที่ใจร้อน คนที่รีบกระโจนเข้าไปเทรดตามข่าวนั่นนะครับ โอเค ฟังดูเหมือนน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่จุดที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าแผนของเขามันคาดเดาได้ มันก็แปลว่า เราก็มีวิธีรับมือได้เหมือนกัน งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่ากลยุทธ์ที่จะใช้พลิกเกมเอาชนะพวกเขาเนี่ยต้องทำยังไง อย่างแรกสุดเลยนะครับ เราต้องฝึกอ่านสัญญาณให้ออก ต้องมองให้ออกว่าตอนไหนที่เจ้าตลาดเขากำลังสะสมของอยู่ มันจะมีสัญญาณบอกครับ เช่น ราคามันจะแกว่งอยู่ในกรอบแคบๆ นานผิดปกติเลย หรือ volume trade เริ่มเยอะขึ้น แต่ราคากลับไม่ไปไหนสักที แล้วก็ให้ดูพวกแท่งเทียนที่มีไส้ยาวๆ ทั้งข้างบนทั้งล่าง อาการแบบนี้มันเหมือนกำลังหยั่งเชิง test กำลังของทั้งสองฝั่งอยู่ แล้วคำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเจ้าตลาดเขาพร้อมจะลงมือแล้ว ก็ให้มองหาสัญญาณพวกนี้แหละครับ อย่างแรกเลย การเบรกทะลุกรอบราคาที่มาพร้อมกับ volume ที่พุ่งขึ้นมาแบบผิดปกติ พอราคามันทะลุไปแล้ว มันจะไม่ค่อยกลับมาง่ายๆ และที่สำคัญสุดๆเลย คือการเกิดแท่งเทียนใหญ่ๆ เต็มๆแท่งสีเดียวกันติดๆกันหลายแท่ง อันนี้แหละครับ สัญญาณของแรงซื้อหรือขายที่มันหนักแน่นและเป็นของจริง อันนี้สำคัญมาก นี่คือไทม์ไลน์เชิงกลยุทธ์ ให้คิดซะว่ามันเป็นแผนที่นำทางของเราเลยนะครับ เริ่มจากหนึ่งทุ่ม อันนั้นเป็นช่วงเตรียมตัวให้ไปดูกรอบราคาของวันนั้นไว้ก่อนเลย เพราะหนึ่งทุ่มครึ่งตลาด US เปิด โซนนี้คือโซนอันตราย ต้องระวังการเคลื่อนไหวหลอกให้ดี และย้ำว่าอย่าเพิ่งรีบเข้าเทรดเด็ดขาด เพราะสองทุ่มครึ่งถ้ามีข่าวแรงๆ ให้หลบไปก่อนเลย ไม่ต้องยุ่ง แล้วช่วงเวลาทองของเราจะมาถึงครับ ประมาณ สามถึงสี่ ทุ่ม ช่วงนี้แหละที่ทิศทางจริง ๆ มันจะเริ่มชัดขึ้น ส่วนหลัง ห้า ทุ่มไปแล้ว ตลาดลอนดอนจะปิด volume อาจจะน้อยลง แต่เทรนด์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มักจะวิ่งต่อไปครับ และนี่คือกฎเหล็ก สาม ข้อเลยครับ เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก ที่จะช่วยให้เราเลิกเป็นเหยื่อแล้วเปลี่ยนมาเป็นนักล่าแทน ข้อแรกให้รอการเคลื่อนไหวครั้งที่ สอง เสมอ ไอการเบรกครั้งแรกน่ะไม่ต้องไปสนใจมัน มันคือของปลอม ข้อ สอง ตั้ง stop loss ให้ฉลาดกว่าเดิม คือวางให้มันห่างจากจุดที่ชาวบ้านชาวช่องเขาวางกัน และข้อ สาม เทรดหลังข่าวเสมอ รอให้ฝุ่นมันจางก่อนสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแล้วค่อยว่ากัน ถ้าเข้าใจความจริง สาม ข้อนี้ได้นะ มุมมองการเทรดจะเปลี่ยนไปเลยจริงๆครับ หนึ่ง. คือเจ้าตลาดเขาเห็นออเดอร์เราหมด เขารู้ว่า stop loss ของเราอยู่ตรงไหน สอง. ราคาไม่ได้วิ่งมั่วๆนะครับ มันถูกลากไปหาสภาพคล่องเสมอ ซึ่งก็คือตรงที่ stop loss มันไปกองกองกันอยู่นั่นแหละ และข้อ สาม อันนี้พีคสุด ข่าวเนี่ยมันไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ราคาวิ่งนะครับ มันเป็นแค่เครื่องมือ เป็นแค่ข้ออ้าง เพื่อขยับราคาไปตามแผนที่เขาวางไว้อยู่แล้วต่างหาก เอาล่ะครับ เพื่อให้เอาทั้งหมดที่ว่ามาเนี้ยไปใช้ได้จริง นี่คือ checklist สุดท้ายที่ต้องติ๊กให้ครบทุกข้อ ก่อนที่จะกระโดดเข้าสู่สนามรบจริง ก่อนจะกดส่งคำสั่งทุกครั้งนะครับ ลองถามตัวเองตาม checklist นี้ก่อน หนึ่ง. เราระบุกรอบราคาของวันหรือยัง สอง. เราเช็คปฏิทินข่าวหรือยังว่ามีข่าวอะไรกี่โมง และข้อที่สำคัญที่สุดเลย เรามีแผนการเข้า แผนการออก จุดตัดขาดทุนที่ชัดเจน เตรียมไว้ในหัวแล้วหรือยัง การทำแบบนี้ล่ะครับ จะเปลี่ยนเราจากคนที่วิ่งไล่ตามราคา ให้กลายเป็นคนที่วางแผนและควบคุมเกมได้ สุดท้ายนะครับ อยากให้จำประโยคนี้ไว้ในใจเลย เจ้าตลาดเขาไม่ได้ฉลาดกว่าเรา เขาแค่มีข้อมูลเยอะกว่า และที่สำคัญคือ เขารู้ว่ารายย่อยคิดยังไง เพราะฉะนั้นการจะเอาชนะในเกมนี้ได้ มันไม่ใช่เรื่องของ ไอ คิว เลยครับ แต่มันคือการเข้าใจเกมของคู่ต่อสู้ และเลือกที่จะไม่เดินไปตามหมากที่เขากำหนดไว้ และทีนี้เมื่อเรารู้ทันเกมของเจ้าตลาดแล้วคำถามสำคัญก็คือ ตาต่อไปเราจะเดินหมากยังไง เมื่อเราหยุดเล่นตามเกมที่เขาวางไว้ และเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายที่อดทนรอ รอให้เขาเปิดไพ่ในมือออกมาก่อน เมื่อนั้นล่ะครับ เราก็จะสามารถพลิกกลับมาเป็นฝ่ายคุมเกมได้อย่างแท้จริง